เอา ชื่อวัสนาจ้ะวัสนาโลโซจ้ะ
พี่วัฒนานะครับเนาะ ถ้าใครทายถูกว่าอายุเท่าไหร่นะครับมากินพิซซ่าฟรีนะครับเดี๋ยวค่อยทายเดี๋ยวค่อยเขียนคอมเมนต์เดี๋ยวจะฟังความเป็นมาของพี่วาสนาก่อนนะครับให้ทายในใจ ว่าอายุเธอเท่าไหร่นะครับเนาะก่อนอื่นเลยนะครับต้องถาม เป็นคนเพชรบูรณ์โดยกำเนิดบอก
บ่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ
อ๋อแต่มาเพชรบูรณ์
มาเพชรบูรณ์
อ๋อคนเพชรบูรณ์อยู่ข้างหลังนี่มาบอก
อยู่ข้างหลังจ้ะเพชรบูรณ์ข้างหลังจ้ะ
นี่เพชรบูรณ์นี่
อ่ะ
มาเป็นเพื่อนคนเพชรบูรณ์
แม่เพื่อนคนเพชรบูรณ์และที่นี้มามีญาติอยู่ที่นี่
อยู่ที่ไหนล่ะที่นี่
อยู่ที่อะไรอะ
เพชรบูรณ์นี่แหละหนองไผ่
เพชรบูรณ์
อ๋อมีญาติอยู่
นี่แหละ
มีที่ญาติจ้ะตั้งแต่เล็กมาจำความได้คือว่า
อำเภอหนองไผ่ อ๋อ
ญาติเนี่ยมา หาที่หาทางอยู่ที่นี่
อ๋อครับแล้วจากประเทศบ้านเราไปอยู่นู่นกี่ปีครับ
โอ้ย ก็20 กว่าปีแล้วจ้ะ
20 กว่าปีแล้วอ๋อไปมีผัวอยู่พุ่น
จ้ะ จ้ามีผัวอยู่ปุ่นล่ะมีป้าพ่อใหญ่ล่ะ
เหรอเป็น มีพ่อใหญ่อยู่พุ่น
มีพ่อใหญ่อยู่
อืมีลูกบ่
มีกะจ้ะ
มีลูกกับพ่อใหญ่บ่
จ้ามีจ้ะ
มีกี่คนอยู่พุ่น
มีคนเดียวจ้ะ
อ๋อมีคนเดียวได้เป็นสัญชาติอเมริกาแล้ว
จ้ะเป็นสัญชาติอเมริกาสัญชาติไทยตัว
อ๋ออ๋อเพิ่นไปได้ผัว เป็นคนเป็นบ้านเฮาแล้วเพิ่นไปได้ผัวอยู่พุ่นเนาะ
จ้ะ
เจ้าคืออันบ่เอาผัวเด็กน้อย
ผัวเป็นแม่
อันนั้นพ่ออันนั้นอันพ่อใหญ่นั่น ผัว70กว่าบ่
70
อ๋อ
72
ปกติก็เอาผัวเด็กน้อยกันเด้พี่
บ่ป้า
บ่บ่ <laughs> บ่มักกันบ่
บ่ป้า บ่มาก
อ๋อมักผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุก็บ่มักคือว่า
มัก มักไง
บ่มักไผสักคนเพราะว่าเปิ้นช่วยเหลือเฮาเปิ้นดูแลเฮา
อ๋อเพิ่นดูแลเฮา
เอาเปิ้นดูแลเฮาเปิ้นแคร์เฮาก็เลยฮักเขา
เฮาก็เลย อ๋อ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  อ๋อก็เลยฮักเขา
จ้ะ
แล้วลูกเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
เฮ็ดทำงานอยู่จ้ะทำงาน
ทำงานอยู่พุ่นเลยอืม
แบบว่าเรียนศิลป์จบศิลปะ
อ๋อ เว้าไทยได้บ่ลูกเจ้า
บ่ได้จ้ะ
บ่ได้เลยเจ้าคือบ่สอนเพิ่นเอา
จ้ะ เพิ่นบ่เอาจ้ะ
เพิ่นบ่เอาอืมเพิ่นจะ
จ้ะ อู้ภาษาไทยเฮาใจฮ้อนก็เลยอู้ภาษาอังกฤษเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋ออืมเราไปจั่งใดคือได้ไปเห็นพ่อใหญ่อยู่พุ่น
ง่ายดี ก็เหมือนคนที่บ้านเฮาเมืองไทยไปปุ่นเนาะเฮาเม็ดกำป้าปุ่นเพราะว่าบ้านเฮา
ครับ
มันลำบากเนาะต้องดิ้นรนไป
ครับผม แม่นแม่นอืม
ชีวิตเฮาจะต้องดิ้นรน
ครับผม
ดิ้นรนไปก็เลยว่า
นานนานบ่กว่าสิฮอดพ่อใหญ่หรือไปถึงแล้วเจอพ่อใหญ่เลย
โอ้นานอยู่
นานอยู่เนาะอื
นานอยู่จ้ะ
ม
นานอยู่
ครับไปที่แรกๆถามอีหลี
นานอยู่
ไม่แม่เปิด hotspot
พี่เจ้าเพชรงานอีหยัง
ไปแรกๆนะ
มันจะ
ครับ
จบ
กินแบตพอสมควร
โอ้เนาะ
ครับ
มีว่าเปิดนั้นไว้มันก็จะไม่
จบ ปวส ปวสเนาะ
ครับ
ไม่ได้เปิดใช่ไหม
แล้วทีนี้ ก็ไปทำงาน
ครับ
เย็บผ้า
ชาร์จเอา
ครับ
ที่โรงงานที่อย่างว่าหนองแขม
power bank สายได้
ครับ
แล้วทีนี้พนักงานว่า พี่ทำไม มาทำงานอย่างนี้
หนองแขมจากกรุงเทพเนี่ย
ทำงานกรุงเทพ
อ๋อเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่นั่นเป็นงานอีหยัง
อ่า เย็บผ้า
เย็บผ้าอยู่หนองแขมอ๋อ
เรียนมาสูงแต่ว่าจุด
ซอยอีหยังซอยอีหยัง เพชรเกษมเท่าไหร่
เพชร กระเทียมจำไม่ได้ละ
เหรอ
ทำงานได้2 ปีไปอยู่กับโรงงานคืออาศัยว่า เฮาบ่ต้อง งดเงิน ไปทำงานเย็บผ้าได้เงินเดือนส่งให้แม่
อ๋อส่งครับ
แล้วพอดีเสมียนมาบอกว่า เอ้ยจิว่า
ครับ
จิเล่นจิว่าว่า มีคนสนใจ คนไปเย็บผ้าที่
เมืองนอก
เมืองนอก
อ๋อ
ก็เลยบอกว่า
ครับ
จะไปได้จะได้ภาษาก็ยังบ่ฮู้เรื่อง
อืม บ่ฮู้เรื่องแม่นบ่อืม
เงินจะกลับมานอกยังบ่มี
อ๋ออ๋อครับ
เปิ้นก็เลยบอกว่า เออ เอาเบอร์โทรศัพท์นี้ติดต่อเปิ้น ก็เลยติดต่อว่า
ช่องพุ่นน่ะ
บอกคนเมืองไทย
อ๋ออ๋อครับ
คนเมืองไทยหาคนไปเย็บผ้าตอนนั้นไปอยู่LA
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ครับอืม
เปิ้นจัดการให้หมด
อืม
ไปเมื่ออายุ สาวสาวไงสาวสอง
22 อืม 22 ปีนะครับไปอืมไปอยู่นู่นเลย
สาวสอง 22 ปีจ้ะ จ้ะไปอยู่ที่นู่น4 ปีมื้อหนึ่ง
ได้ไปเย็บผ้าบ่
ไปเย็บผ้าอยู่4 ปีมื้อหนึ่งไปติดคุก
ไปติดคุกมาสั่งว่า
อ๋อเปิ้นบ่ฮื้อออกอ่ะ
คือไปติดคุก <laughs> เจ้าเพชรยังเขาคือติดคุก
<laughs> บ่
ไปเย็บผ้าเขาไม่ให้ไปไหนไง
คนโรบินฮูดเนาะ
อ๋อเจ้าไปแบบอันแบบไปไม่ถูกต้องแบบนี้บ่
เออ บ่ถูกต้องเปิ้นเอาไป
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
มื้อหนึ่งไปติดคุก4 ปี
4 ปี
4 ปี
ป๊อด
ไปเย็บผ้าเย็บผ้าอยู่4
ไปเย็บผ้า
ปี
ไปนั่งเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ
ครับ
บ้านสองจันตั้งลมเป็นเย็บผ้า
ครับ
หลังหนึ่ง12 คนตั้งบนตีนอน4 ปี ตอนสุดท้ายมาบอกว่าเออใครกลับบ้านละตั้งบ้าน วันนี้มันสินแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะมาบ้าน และที่นี่อยากเห็นอเมริกาเป็นจะได้ถามเจ้าของบอกว่า
ครับ
ถ้าใครหู้อีก ก็จะต้องเข้าไปบ้านทำเรื่องมาใหม่
อ๋อต้องกลับมาบ้านเนาะเราก็ทำเรื่องไปใหม่อืม
อ่า อ่าเปิ้นก็ทำเรื่องไปใหม่เขาก็ทำเรื่องอยู่ที่กรุงเทพปีหนึ่ง
ครับผม ครับอืม
ก็เลยกลับไปใหม่ก็เลยอิสระ
ถามอีหลีติดคุก4 ปีมันเป็นจังไดเนี่ยนั่นอเมริกามันลำบาก